วันนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะไป Test Drive Mazda สอง นะคะ ด้วยภารกิจคือวันนี้เนี่ยอยากจะไปลองขับรถนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าธุระจะต้องไปที่ธนาคารกรุงศรีออโต้พอดีนะคะ ก็เลยว่าจะเอาตัว Mazda สอง เนี่ยนะ ไป Test Drive ค่ะทดลองขับเนาะว่าเส้นซูเปอร์ไฮเวย์น้องเอาอยู่ไหมเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะว่าการขับขี่ Mazda สอง วันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ Mazda สอง คันที่มินเลือกนะคะ ก็คือคันนี้ค่ะเป็น Mazda สอง Sedan นะคะ รุ่น High Connect เนาะก็คือเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะ อันนี้นะคะ หน้าตาก็ใช้ได้อยู่จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ นี่นะโดยรวมทั่วไปนะคะ ได้แม็กของเลนโซ่นะคะ เจ้าของเดิมแต่งมาให้แล้วค่ะ ไมล์ค่อนข้างที่จะน้อยเนาะนี่นะ นี่โดยรวมทั่วไปนะคะ วันนี้ขออนุญาตนิดนึงเพราะเป็นคนถ่ายเองนะคะ <laughs> อ่ะนี่นะคะ นี่ใช้ได้อ่ะ สวยว่านะ เนี่ยแล้วเราจะเอาไปลองทดลองขับกันนะคะ ว่าเส้นซูเปอร์ไฮเวย์เป็นยังไงบ้างนะคะ อืมนะ ฟิล์มก็คือเย็นอะบอกเลย ที่เลือกคันนี้เพราะว่าแบบ เออเนี่ย เย็นมากนะ ดูฟิล์มสินะคะเนาะส่วนตัวชอบเพราะว่าแบบเนี่ยแหละค่ะไม่ดำอืม คนขับพร้อมแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยเข้ามาภายในของคันนี้นะคะ เห็นไหมว่าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ อันนี้มีรับสายวางสายได้นะคะ นี่เห็นปะมีเร่งเสียงเบาเสียงนะคะ และทางด้านขวามือของเรานี่เป็น Cruise Control ค่ะเนาะไฟนะคะ มีไฟอัตโนมัติด้วยนะ เห็นปะอ่าได้อยู่ ได้ไหมอ่าได้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ Push Start ด้วยนะ ออปชั่นค่อนข้างดีนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะ เกียร์นะคะ เป็นโหมดการขับขี่เป็นแบบสปอร์ตได้นะคะ นี่ นี่นะ นะคะ หน้าปัดหน้าจอนะคะเดินทางกันหรือยังเอ่ยนะคะ นี่ค่ะ เราจะดูทัศนวิสัยโดยรวมทั่วไปนะคะ บอกเลยว่าแบบ อืม ใช้ได้นะแก มันโอเคเลยทีเดียวนะคะ อ่านะ อันนี้เนี่ยมิ้นติดกล้องกับไอตัวของเขาเรียกว่า อ่ากระจกมองหลังนะคะ เออใช้ได้ เฮ้ย คือ feeling การขับขี่นะคะ เหมือนอีโคคาร์คันนึง แต่ว่าอาถามว่าเป็นยังไงอะขออนุญาตกลับสลับกล้อง <laughs> สั่นไม่ไหวอ่ะช่วยน้องนะคะ เอออุปกรณ์ใหม่ อุปกรณ์ใหม่นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ว่ะ เบาะเบอะนะคะ เป็นเบาะหนัง อืม ทัศนวิสัยค่อนข้างดี ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า Mazda เขามีจอโปรเจคเตอร์ เรียกว่าอะไรวะ โปรเจคเตอร์ เออ ใช่ โปรเจคเตอร์น้อยๆ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวผิดข้างอีก เอาเข้าไปสินะ อืมไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหน้าอยู่ด้านขวามือ ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้ายมือ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะคะ หลังจากที่เราขับรถยุโรปมาเยอะ <laughs> แล้วเราก็ลืมตัวค่ะคุณ เวลาที่เราจะปลดไฟเลี้ยวเมื่อไหร่นะ เปิดไฟเลี้ยว เอาเปิดไฟเลี้ยวพูดผิด อืม ปัดน้ำฝนเด้งตลอดนะคะ เออ นะคะ นี่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะครับครับนี่นะคะ ขับด้วยความเร็วที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กี่โมงจะถึงนะคะ เออ ทัศนวิสัยดีค่ะ เนาะ อยากจะจับให้มาดูรายละเอียดของรถเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าเราใช้ที่หนีบกล้องนะคะ มันดันจับไม่ได้นะ นะคะ ที่สั่นนี้ไม่ใช่รถนะคะ กล้องค่ะ <laughs> เออ โอ้ยมันได้อยู่นะแก มันคล่องตัวมากนะคะ ถนนแคบๆอะไรอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับเราอยู่กันที่เส้นถนนเชียงใหม่ลำปางค่ะ เราก็กำลังจะขับรถนะคะ ไปที่กรุงศรีออโต้กันเนาะ ก็โดยมาสด้าสองน้อยเนี่ยแหละนะคะ ทัศนวิสัยโดยรวมทั่วไปนะคะ มิ้นถือว่าน้องก็ค่อนข้างที่ใช้ได้นะคะ คล่องแคล่วนะคะ คล่องตัว เออ ปกติเคยขับแต่รถคันใหญ่มาโดยตลอดเนาะ เราก็จะรู้สึกว่าภาพ เออ คือส่วนตัวขับแต่รถคันใหญ่มาเนาะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันตัวน้อยจังเลย มันจะแบบเหมือนเป็นแบบเด็กตัวเล็กๆนะคะเนาะ จริง แบบ แต่พูดถึงในเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยน้องคล่องตัวกว่านะ คือปกติอะถ้าขับรถเนาะจะจะส่วนมากจะเน้นเป็นพวกไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ที่ชอบขับประจำนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบการขับขี่พวกนั้นอะมันก็เหมือนเป็นคนตัวใหญ่ๆอะเออ ก็มีความที่แบบว่าความคล่องตัวอาจจะไม่เท่าเขาเนาะ ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันคล่องตัวนี่แหละ แล้วมันก็ประหยัดน้ำมัน อืม ซึ่ง ถ้าพูดถึงนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็น Skyactiv G ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินนะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่มีเอาเครื่องตัวตัวนี้มาใช้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินทางไปตรงนี้ค่ะ มันเป็นการเข้าเมืองนะคะ แล้วอย่างที่ทราบกันดีก็คือในเมืองเนี่ย ที่จอดรถค่อนข้างหายากอะ่ะ เออ แล้วแบบถ้าพูดถึงเนี่ยนะ ไปกรุงศรีออโต้นี่คือเขียมมาก เขียมไม่ไหว คือเขียมเนี่ยแปลว่ามันแบบค่อนข้างที่จะไม่มี เออ มินก็เลยคิดว่าเอาคันเล็กๆมาดีกว่า จะได้หาที่จอดได้ง่าย ๆนะคะ อ่า การขับขี่ก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แบบปลิวหรืออะไรอะ่ะ ขับขี่เส้นซูเปอร์ไฮเวย์ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะแบบ อืม ใช้ได้อยู่นะ มันก็ไม่แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้สั่น ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ไม่ได้หวิว เออ เขาเรียกว่าอะไรอะความเกาะถนน เออ น้องเกาะถนนกว่าพันพวกโตโยต้าฮอนด้านะคะ เออ มันช่วงล่างรู้สึกว่ามันความมีความหนึบหนึบกว่านะอ่า วันนี้ก็ ก็อาจจะมีภาพสั่นกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ขออภัยจริงๆ เพราะว่าวันนี้ตากล้องเราติดภารกิจจำเป็นนะคะ เราก็ต้องมาถ่าย vlog เองนะคะ เออซึ่งอ่ะ นะคะ นี่ คุณคะ อ่า ได้แล้วได้ละเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย อืม ทัศนวิสัยโดยรวมก็ดี ประหยัด ถ้าพูดถึงนะคะ ข้อดีของเจ้า Mazda สอง ตัวน้อยคันนี้เนี่ย มินบอกเลยว่า เฮ้ยแบบ หนึ่งนะคะ คล่องตัวค่ะ สองนะคะ ก็คือประหยัดค่ะ สามนะคะหนึบเกาะถนนมาก คืออันนี้เรามาเส้นซูเปอร์ไฮเวย์เนาะ และด้วยความที่เราแบบว่าถ่ายคลิปด้วยอะเราก็ขับไม่เร็วนะคะ ด้วยความความเร็วของการขับขี่นี้อะอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังมากเลยว่ามันอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หรือว่า ห้าสิบ นะคะ ส่วนโดยส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการขับขี่ที่เต่าที่สุดในชีวิตที่เคยทำมาแล้ว <laughs> ปกติจะขับรถเร็วกว่านี้นะคะ ก็แปดสิบเก้าสิบร้อยอะไรอย่างเงี้ย เอออย่าไปบอกใครนะนะคะ เออจะเป็นคนขับขับรถที่จะเร็วกว่านี้นะคะ คือใจมันไปถึงแล้วอะรถมันไม่ถึงนะคะ <laughs> จริงก็คือเป็นคนที่แบบชอบขับรถเร็วนิดนึง แต่ก็ ขับเร็วแต่ว่าใน ช่วงเวลาที่เราขับเนี่ย เราก็จะมีสติอยู่ตลอดนะคะ ก็ไม่ง่วงอะไรอย่างเงี้ย อ่า ไม่ง่วงแล้วก็ไม่ได้ดื่มด้วยนะคะ อ่า ขออนุญาตหลบทางนะ ด้วยความที่เราขับช้านะคะ เราก็มาอยู่เลน ซ้ายสุดนะคะ ขับช้าต้องอยู่เลนซ้ายนะจ๊ะ ขวาสุดสำหรับคนขับเร็วนะคะ อ่า นะ นี่เราขับที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่ารักตะมูตะมีมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นซุปเปอร์ไฮเวย์ค่ะ นะ ชึบ อยากให้ดูนิดนึง เงี้ยเงี้ยเงี้ยอ่า ได้อยู่นะคะ นี่นะ อืม ด้วยความที่ว่าตัวนี้เนี่ย น้องเปลี่ยนยางมานะคะ แก้มยางมันจะเตี้ยเนาะ ก็ออกแนวรถซิ่งเล็กน้อย มันก็เลยทำให้แบบว่าเราเห็นภาพเนี่ย มันอาจจะสั่นๆเล็กน้อยนะ แต่เรื่องด้วยความเท่แล้วก็ด้วยความเกาะถนนก็ถือว่าใช้ได้ เออ ทัศนวิสัยก็ดี นะ คือจริงๆอ่ะ ปกติทั่วไปเขาก็ไม่ได้มาอัดคลิปในรถกันหรอก ถูกปะ เราใช้ชีวิตทั่วไปแล้วก็ขับธรรมดานะคะ แต่พูดถึงนะ มินว่ามันก็โอเคสำหรับรถ segment เล็กๆ แบบนี้ Eco Car เนาะ ค่าย Mazda นะคะ ใช้ได้นะ เออ แล้วอย่างคันนี้คือฟิล์มหนา ชอบมาก ไม่ร้อน อืม เพราะปกติรถที่ฟิล์มบางๆจะแสบแขนแสบผิวนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ เออ โดยรวมทั่วไปค่อนข้างที่จะโอเค ถึงที่หมายแล้วค่ะ กรุงศรีออโต้นะคะ สาขาเชียงใหม่ เอาเรามาดูกันเลยว่าที่จอดรถเขาเขียมขนาดไหน มันเขียมมากจริงๆทุกคน แบบ เนี่ย มันต้องจอดหน้าออฟฟิศ อ่าซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับโชคค่ะ โชคดีนะคะ วันนี้มีที่จอด อ้าวโห ดีนะ เราไม่ขับรถใหญ่อย่างเขามา เราขับรถตัวเล็กๆนะคะ ตึ๊บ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 หนูขอไปหน่อยค่ะ นี่เห็นปะ อุ๊ย โชคดีเป็นของเราค่ะ ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปค่ะแม่ ฟึบ อืม นี่ค่ะ จอดได้สองที่ พอดีเป๊ะเลย ชึบเรียบร้อย ถึงละ ขออนุญาตไปทำธุระก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ มาดูกันว่า ทางที่แบบต้องซอกแซกเงี้ยจะไปได้ไหมนะคะ จัดไปค่ะคุณ เอ้ย ซอกเล็กซอกน้อยนะคะ อ่าคล่องตัวไม่เอ่ย ไม่มีใครรับหนูไปด้วย ชึบ นะคะ ซัฟเฟอร์อยู่เราจะเข้าไปในเส้นในเมือง เฮ้ยพูดจริง คล่องตัวมากๆ ปกติขับรถใหญ่กว่านี้ก็คือจะไม่ค่อยกล้าสอดกล้าแทรกกล้า แหลมอะไรขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปซอย แคบๆเล็กๆดูบ้างว่ามันจะพอได้ไหม ตึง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  ชึบ อ้าวไปค่ะไปค่ะ ขับรถเล่นกันนะคะ ชึบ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  ฮิวได้อยู่ เออ มาสิเราจะผ่านทางร้านเก่าของเรานะคะ อืม เข้าในเมืองใน จังหวะนี้ก็คือ สามโมงครึ่ง แต่ไม่เป็นไรเด็กๆในสมัยนี้เขาเรียนออนไลน์กัน อ่ะ ไปซอกแซกทางราชภัฏดูสิ ไปได้ไหมนะ นี่ค่ะ ตลาดธานีนะคะ เส้นทางเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้คือเส้นหลังร้านเราเลย คือเราเป็นคนที่ชอบเข้าซอยตลอดนะคะ <laughs> นี่ เราก็จะไปโผล่แถวๆร้านเก่าเรานะคะ นี่เนาะ นี่ คือเป็นซอยที่ค่อนข้างที่จะพลุกพล่านนะพูดเลย อืม แต่มินบอกเลยนะว่ามันคล่องตัวมากจริง คือส่วนตัวไม่รู้สึกว่าแบบ เชี่ย คล่องตัวว่ะอะไรเงี้ย คือถ้าเราเป็นคนที่ขับรถใหญ่ๆมาก่อน เราจะรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย มัน เฮ้ย มันโอเคเว้ยแกมันแบบ ไม่ว่าจะแบบเจออะไรนะคะ ซอยเล็กซอยน้อยอะไรเงี้ย มัน มันถือว่ามันเอาอยู่ น้องเอาจริงๆก็คือ คือแบบปกติอะอย่างที่บอกขับแต่รถคันใหญ่ๆ เออแล้วพอแบบไซส์กลางอะไรเงี้ยพอมาขับคันนี้รู้สึกว่าเอ้ยมันคล่องตัวว่ะถ้าเราอยู่ในชุมชนหรือว่าเรามีเหตุจำเป็นนะคะ ต้องขับรถทุกวัน ย้ำขับรถทุกวันขับรถบ่อยแล้วคือแบบ เออต้องไปทำงานจากบ้านไปทำงานอย่างเงี้ยแล้วต้องการประหยัดคันนี้เลยค่ะแบบคือตอบโจทย์มาก ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดหนึ่งความคล่องตัวสองนะคะ ประหยัดน้ำมันคล่องตัวแล้วก็อีกที่สำคัญก็คืออย่างพวกเนี้ยมีแถมเป็น warranty ให้ลูกค้าด้วยนะ เป็น extra warranty นะคะ หมายความว่ายังไง ก็คือเป็นแถมประกันเพิ่มเติมให้ลูกค้า สอง ปีค่ะ หรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะ หลังจากออกรถกับเราไปเนาะก็ตัวนี้นะคะเป็นประกันที่ซื้อแถมให้ลูกค้า ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าปัญหานะรถไปไม่ได้ต้องขึ้นยานแม่นะคะ อันนี้ มียานแม่มารับฟรีจ้ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเติมน้ำมัน แล้วทีนี้แบบเขาเรียกว่าน้ำมันหมดกลางทางอ่าเติมน้ำมันไม่ทันนะคะอ่าตอนนี้เขาก็มีคนไปเติมน้ำมันให้สตาร์ทรถไม่ติด โอ้ยอันนี้เป็นความสะเพร่าอ๋อแต่ว่าไม่ใช่ มีคนไปช่วยจำให้นะคะ เป็นบริการที่เราแถมให้ลูกค้าเป็น extra warranty ค่ะ สอง ปีไปเลยจ้ะเต็มๆนะคะ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามข้อมูลกับมิ้น add ไลน์หามิ้นนะคะ at sign K H O N C M นะคะ หรือโทรหามิ้นค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่งถึงสอง นะคะ วันนี้ขออนุญาตขับรถกลับร้านก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย